ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดฉากแรกด้วย 27 ในมาแรงสำหรับผู้บ่าวคนแรก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ต้องบอกว่าปล่อยยังไม่ถึงชั่วโมง ติดแฮชแท็ก 27 ในมาแรง โอ้โห ทุกคนเนาะสำหรับเพลงนี้ครับ ก่อนอื่นเลย อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ต้องขอชื่นชมเนาะในความสามารถของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนเลยครับ อันดับแรก พัฒนาการของน้องในการใช้คำนะครับในการ โอ้โหร้องอย่างละเมียดละไมครับ อันนี้ขอชื่นชมจริงๆ พัฒนาการของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอันนี้มาอันดับหนึ่งเลยนะครับ ร้องเพราะมากๆ แล้วก็เพลงนี้คือแบบโอ้โห บาดลึกกินใจครับ การแสดงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในรอบนี้อุ้มอิ้มให้ไปเลยเต็ม1,000,000%1,000,000%เลยนะทุกคนน้องโอ้โหใช้สีหน้าท่าตาออกแบบว่านะเป็นนักแสดงได้เลยครับสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละ การันตีแล้วว่าชั่วโมงบินของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมันแบบสูงขึ้นเรื่อยๆจริง ๆ นะครับ ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ฟังเพลงนี้แล้ว รู้สึกยังไงกันบ้าง อุ้มอิมชอบมากนะครับ แล้วก็ฟังวนไปวนมาก็คือ อันนี้เป็นคลิปแรกของอุ้มอิมในวันนี้นะครับ ที่อยากจะพูดถึงเพลงนี้ครับ เมื่อวานนี้ teaser ปล่อยออกมาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าชาวต่างชาติเนี่ยออกมา react กันแล้วตั้งแต่ teaser นะครับ เพลงยังไม่ปล่อยนะ มีต่างชาติหลายท่านนะครับ ที่เอา teaser อุ๋งอิ๋งเนี่ยไป react แล้วก็คนเนี่ยจับจ้องมากๆกับบทเพลงเพลงนี้ครับ ผู้บ่าวคนแรกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะอ่ะตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โห เรียกได้ว่าชั่วโมงละแสนกันไปแล้วนะตอนนี้นะครับ ยอดกดไลค์เนี่ยอยู่ที่ 30,000นะครับ คนคอมเมนต์เนี่ยอยู่ที่ 20,000 กว่าแล้วครับทุกคนอ่ะใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับ เข้าไปฟังกันครับทุกคนเพลงนี้อุ้มอิ้มฟังหลายรอบมากๆ แล้วก็ดันเพลงนี้ให้ติดหนึ่งในมาแรงกันครับทุกคนวันนี้กระแสรบกวนจากเพลงอื่นนะครับ ก็จะมีเพลงสวยขยี้ใจเนาะก็จะมีเพลงนี้เพลงเดียวนะครับที่มาแรงสุดๆ แล้วก็วันนี้อ่ะทุกคนมาวัดกันซิกับสวยขยี้ใจแล้วก็ผู้บ่าวคนแรก เอาให้น้องเนี่ยขึ้นแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงอุ้มอิ้มคิดว่ายังไงก็มาอยู่แล้วเนาะอาจจะเป็นแบบว่าอ่ะ ทุกๆหมวดหมู่เลยซึ่ง นะครับ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวจะไปอ่านคอมเมนต์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับ บางคนก็บอกว่าเสียงเพราะมากอุ๋งอิ๋งนะครับ น้อง เป็นลูกสาวแห่งชาติขึ้นหนึ่งในมาแรงอยู่แล้วนี่เพราะสุดๆเลยม่วนม่วนม่วนนะครับ พร้อมกดไลค์ให้ลูกสาว ผู้บ่าวคนแรกเชียร์เชียร์ดันดันนะครับ เพลงนี้ก็ต้องบอกว่านะครับMV ไม่ซับซ้อนอีกเช่นเคยครับทุกคนเนาะก็เป็นน้องโกรธแล้วก็น้องไม้เล่นเป็นผู้สาวใหม่นะครับ แล้วก็อุ๋งอิงเนี่ยร้องไห้ปาดน้ำตากันเลยทีเดียวนะสำหรับเพลงนี้นะครับ พัฒนาการอุ๋งอิงเนาะทุกคนเราเห็นได้แบบอย่างชัดเจนเลยอะนะครับว่าน้องเสียงดีขึ้นมากๆนะครับ เรียบเรียงดนตรีนะครับ อาจารย์จินนี่ภูไทยโปรดิวเซอร์ทนายเอนะครับอำนวยการผลิตบอสโจโยมนินนะครับผู้บ่าวคนแรก เพราะเนาะเพราะมากอุ้มอิ่มชอบมากครับเพลงนี้แล้วคิดว่าน้ำเสียงของอุ๋งอิ๋งเนี่ยเข้ากับเพลงพวกนี้มากๆแล้วต้องขอบอกแบบนี้นิดนึงนะครับว่าเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย น้องร้องมาได้ทุกแนวจริงๆนะครับที่ปล่อยออกมาครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแนวหมอลำแต่งโดยอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ซึ่งเป็นแบบท่อนเพลงที่ปราบเซียนมากๆอุ๋งอิ๋งก็ยังเอาอยู่แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆครับทุกคนแล้วก็มาต่อเนื่องด้วยกับเพลงแม่จินตลาพูนลาภอุ๋งอิ๋งก็คือไม่น้อยหน้าแม่จินเลยแล้วก็มาต่อด้วยเพลงนี้ครับที่ต้องบอกว่าน้องทำออกมาได้ดีมากๆพูดได้เท่านี้จริงๆครับทุกคนแล้วก็เพลงนี้ใครที่ยังไม่ได้ฟังใครที่ยังไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์นะครับเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะๆครับทุกคนเนาะให้มันดันฟีดให้แบบว่าคนรู้จักเพลงนี้แล้วก็ให้คนเนี่ยเข้ามาฟังกันเยอะๆครับทุกคนเนาะเสียงดีมาก เพลงเพราะ นะครับยิ่งท่อนสุดท้ายครับทุกคนเราเห็นอุ๋งอิ๋งแบบโอ้โหปล่อยของรัวๆเลยทีเดียวนะครับการใช้น้ำเสียงการใช้คำของน้องคือละเมียดละไมมากๆแล้วก็เก็บทุกเม็ด อุ๋งอิ๋งเก็บทุกเม็ดจริงๆในเพลงนี้นะครับทุกคนลองเข้าไปฟังดูทุกคนลองเข้าไปฟังดูครับสำหรับเพลงนี้อุ้มอิมชอบมากนะครับผู้บ่าวคนแรกเนาะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะว่า ใน YouTube เนี่ยมีกระแสไหนบ้างวันนี้นะครับ นะครับทุกคนมาแรงตอนนี้เลยก็จะมีเป็น ของเก๋ไก๋สไลเดอร์นะครับกับงานกีฬาช่อง 3 ปล่อย 1 วันเนี่ย 700,000 วิวนะไปสู้กับเก๋ไก่นะครับสำหรับ เขาเรียกว่าหมวดหมู่ทั่วไปนะครับแล้วก็หมวดหมู่เพลงเนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นสวยขยี้ใจอยู่นะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งก็อยู่อันดับที่ 27 นะตอนนี้ นะครับใช่ไหมอ้าวขึ้นมาแล้วเหรอขึ้นมาอันดับที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห อ๋อยังเป็น teaser นะครับ teaser อยู่ที่7ในมาแรงโอ้โหแค่ teaser นะครับทุกคนอันนี้มิ่งคิดว่าเพลงน้องขึ้นมา7ในมาแรงแล้วเพลงน้องอยู่อันดับที่27นะครับทุกคนแล้วก็วันนี้กระแสที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็ ยังไม่มีกระแสไหนนะ ที่แรงมากๆอ่ะยกเว้นสวยขยี้ใจครับทุกคนแล้วก็ปล่อยออกมาแล้วได้8วันแล้วนะครับ นะแล้วก็มีแอบเก็บในใจไว้ในแว่นเลแบนดำนะครับ จากค่าย เกณแบนเหรอครับนะครับเกณแบดเจนแบด อ่ะ ทุกคนครับเข้าไปดูเข้าไปเชียร์เข้าไปดันเพลงลูกสาวของเราให้ปังๆดังๆไปเลยเนาะ นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนาะผาชนะใดใจดำเนี่ยอยู่ที่ 4 ในมาแรง 1 ล้านวิวแล้วนะ ยินดีกับทางด้านพ่อการชัยด้วย โอ้โห ค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนี้ศิลปินคุณภาพครับจริงๆนะครับศิลปินคุณภาพครับแก้วจริงๆนะครับ โอ้ยผู้บ่าวคนแรกคือดีมากอุ้มอิ้มฟังไปก็ขนลุกไปทุกท่อนนะครับ ทุกคนเอาไปให้ขึ้นแบบชั่วโมงละแสนกันเลยนะ เอาให้ขึ้นชั่วโมงละแสนกันเลยครับทุกคนนะ อุ๋งอิ๋งร้องเอาไว้ได้เพราะมากๆเพลงนี้ นะครับ แล้วก็แผ่นเสียงตอนนี้หลายล้านแล้วในแอปพลิเคชันดังอย่าง TikTok นะครับ ปังมากลูกสาวนะครับ คนเล่นเยอะมากทุกคนดูดิ คนเล่นเยอะมากนะครับ แผ่นเสียงใครที่ยังไม่ได้เล่นเนาะเนี่ย ไปเล่นกันเยอะๆครับ ไปเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับแผ่นเสียงผู้บ่าวคนแรก ปังมากอุ๋งอิ๋ง วันนี้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนนะพ่อพ่อแม่แม่ FC นะ ดันเพลงลูกสาวนะ ให้ดังๆปังๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ อย่าลืมไปดันไปเชียร์นะครับสำหรับเพลงของน้องเนาะร้องเอาไว้ได้ดีมากๆ พัฒนาการน้องแบบ สูงปรี๊ดอะสูงปรี๊ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงการใช้น้ำเสียงต่างๆหญิงทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ต้องขอยอมรับเนาะกับความสามารถของน้องที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆจริง ๆ นะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปดันไปเชียร์กันนะครับ